เรื่องของเก่าที่บ้านร้างในช่วงยามดึกของเมืองเอกมีชายตกงานคนหนึ่งกำลังนั่งกินข้าวและนั่งกินน้ำอยู่ริมทางเพราะเขาเองเพิ่งตกงานมาใหม่ๆเขาก็เลยลองผันตัวมาเก็บของเก่าและเก็บขยะขายเพื่อเอาเงินไปประทังชีวิตและด้วยเหตุผลที่เขาเลือกมาเก็บของในช่วงกลางคืนเพราะว่ามันเงียบและไม่มีผู้คนเพ่นพ่านเท่าไหร่ เพราะในหมู่บ้านนั้นตอนกลางวันจะมีทั้งชาวบ้านและนักศึกษาเป็นจำนวนมากจึงทำให้เก็บไม่สะดวกหลังจากที่เขาเก็บขยะและนั่งพักจนหายเหนื่อยเขาก็ขับซาเล้งไปตามทางพร้อมกับค้นดูขยะไปเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีลักษณะเป็นเหมือนบ้านร้างในตอนนั้นเขานั่งอยู่บนซาเล้ง แล้วมองเข้าไปในบ้านเพราะเขาเองไม่เคยผ่านแถวนี้มาก่อนและพอเห็นว่ามันเหมือนบ้านร้างเขาก็มีความคิดว่าน่าจะลองเข้าไปดูของเก่าภายในบ้านสักหน่อยเผื่อจะเก็บอะไรมาขายได้พอคิดได้แบบนั้นเขาก็มองซ้ายมองขวาเพื่อมองว่าจะมีคนผ่านมาไหมซึ่งเขาเองก็ไม่อยากให้ใครเห็นว่าเขาบุกรุกเข้าไปค้นของในบ้านนั้นและพอดูดีว่าไม่มีคนแล้วเขาจึงขับซาเล้งเข้าไปทันทีโดยเอารถเข้าไปจอดที่บ้านหลังแรกพอเขาเดินเข้าไปในบ้านหลังที่หนึ่งเขาก็ใช้หม้อไฟส่วนตัวใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆก่อนจะเก็บเอาข้าวของบางส่วนที่เหมือนถูกทิ้งแล้วและน่าจะขายได้กลับขึ้นไปใส่ในรถแต่ในขณะที่เขาเก็บของอยู่เขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมองมา แต่ด้วยความที่เขาอยากได้ของและเขาก็รีบมากเขาจึงไม่ได้สนใจอะไรซึ่งเขาก็ขนของมาได้จนเกือบเต็มซาเล้งไม่ว่าจะเป็นพัดลมเก่าซากเหล็กเก่าแต่เขาก็ยังคิดว่ามันน่าจะมีของเยอะกว่านี้เขาจึงหันไปมองบ้านข้างๆ ที่อยู่แถวๆนั้นซึ่งเขาก็เห็นว่ามันมีอยู่ แปดเก้า หลังที่เหมือนเป็นบ้านร้างเขาจึงคิดว่าเดี๋ยวจะลองไปดูหลังข้างๆด้วยส่วนอีกที่เหลือ ค่อยมาดูพรุ่งนี้พอคิดได้แบบนั้นเขาก็เข็นซาเล้งไปจอดบ้านข้างๆทันทีแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านกลับกลายเป็นว่าบ้านหลังนั้น มีของเก่าเยอะแยะไปหมดทั้งทีวีตู้เย็นพัดลมโต๊ะตู้ต่างๆมันยิ่งทำให้เขาเกิดความโลภ เขาจึงรีบเข้าไปเอาของที่น่าจะขายได้ออกไปก่อนเช่นทีวี แต่ในขณะที่เขากำลังจะขนทีวีออกมา เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาหายใจแรงๆอยู่ที่ต้นคอของเขาเขาจึงวางทีวีลงและรีบหันกลับมามองก็เห็นว่าไม่มีอะไรเลยแต่ก็มีสิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในห้องน้ำดังแก๊กแก๊กเขาจึงรีบเดินไปดูที่ห้องน้ำก่อนที่จะมีหนูตัวใหญ่ กระโจนออกมาใส่เขาด้วยความตกใจเขาจึงกระโดดหลบจนล้มลงไปที่พื้นในตอนนั้นเขาโมโหมากเขาจึงหยิบไม้ในบ้านไล่ตีหนูจนหนูวิ่งไปจนมุมที่ห้องน้ำเขาจึงเอาไม้ฟาดหนูตัวนั้นไปไม่ยั้งจนหนูตายคาห้องน้ำทันทีในขณะที่เขากำลังยืนเหนื่อยหอบจากการไล่หนูอยู่นั้นเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีน้ำอะไรบางอย่างหล่นลงมาใส่หัวเขาจึงรีบเอามือปัดออกแต่พอปัดไปปุ๊บเขาก็มองเห็นว่าที่มือของเขามีเลือดเต็มไปหมดเขาจึงร้องออกมาอย่างเสียงหลงและรีบเงยหน้ามองขึ้นบนเพดานห้องน้ำพอเงยขึ้นไปปุ๊บมันก็ทำให้เขาร้องลั่นบ้านเพราะสิ่งที่เห็นก็คือผู้หญิงคนหนึ่งเกาะอยู่บนเพดานเหมือนตุ๊กแก ผู้หญิงคนนั้นห้อยหัวลงมาแล้วอ้าปากกว้างใส่เขาแถมใบหน้าของเธอยังมีแต่เลือดแต่หนองไหลลงมาโดนหัวโดนหน้าของเขาตลอดและทุกครั้งที่ผู้หญิงคนนั้นร้องจะมีน้ำลายไหลยืดลงมาปนกับน้ำเลือดน้ำหนองเต็มไปหมดพอเห็นแบบนั้นเขาก็ถึงกับตะเกียกตะกาย และวิ่งหนีออกจากบ้านไปซึ่งพอเขาวิ่งออกมาหน้าบ้านได้เขาก็เห็นว่าผีผู้หญิงนั้นมานั่งแกว่งขาอยู่บนซาเล้งของเขาแล้วพอเห็นแบบนั้นเขาก็ยอมทิ้งซาเล้งและวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านไปจนกระทั่งวิ่งไปถึงบ้านของชาวบ้านแถวนั้นเขาจึงรีบกดออดเพื่อขอความช่วยเหลือจนเจ้าของบ้านหลังหนึ่งรีบวิ่งออกมาดูถึงได้เห็นว่าคนขับซาเล้งอยู่ในสภาพที่เหนื่อยหอบแล้วก็มีสีหน้าที่ตื่นตระหนกมาก เจ้าของบ้านจึงเรียกคนในบ้านออกมาดู พร้อมกับเอาน้ำมาให้เขากินและถามเขาว่าเขาหนีอะไรมาเขาจึงรีบเล่าเรื่องให้เจ้าของบ้านฟังพอคนที่บ้านหลังนั้นได้ยินที่เขาเล่าคนในบ้านคนหนึ่งเลยพูดว่าก็บ้านร้างตรงนั้น มันเป็นซอยผีเฮี้ยนและมีอาถรรพ์ชวนขนหัวลุกตลอด ในซอยนั้นมันถึงร้างไงเพราะว่าใครที่เข้าไปอยู่ก็มักจะได้เจอกับผีผู้หญิงและบ้านที่เขาลือกันว่าเฮี้ยนที่สุดก็คือบ้านหลังที่สองที่คนขับซาเล้งเข้าไปนั่นแหละเพราะเขาลือกันว่าที่บ้านหลังนั้นเคยมีเด็กวัยรุ่นฉุดผู้หญิงสาวมาฆ่าข่มขืนและยัดศพไว้ในห้องน้ำ จนทำให้คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ได้เห็นผีผู้หญิงมาปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆแถมกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบมาถ่ายคลิปมาตามล่าผี ก็มักจะเจอดีจนจับไข้กันแทบทุกคนพอเจ้าของบ้านเล่าจบและเห็นว่า อาการของคนขับซาเล้งดีขึ้นแล้วเขาก็เรียกรถแท็กซี่ ให้ไปส่งคนขับซาเล้งที่บ้านพรุ่งนี้เช้าค่อยให้เขากลับไปเอารถที่ทิ้งไว้ ส่วนพวกเขาก็ขอเข้าบ้านนอนก่อนและเช้าวันรุ่งขึ้นคนขับซาเล้งก็กลับมาเอารถซึ่งมันน่าแปลกมาก เพราะพอเข้ามาถึงบ้านหลังนั้นของที่เขาเข้าไปเอามาเมื่อคืนมันก็หายไปจากรถหมดแล้วซึ่งพอเขาเจอแบบนั้นเขาก็รีบเอารถกลับและเข็ดหลาบไปเลยและเขาก็เปลี่ยนใจเข้ามาเก็บขยะในหมู่บ้านเฉพาะช่วงกลางวันเท่านั้น